พี่ฉันต้องได้กินกุ้งหวาน พี่ฉันต้องได้กินกุ้งหวาน เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่จันกินได้เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟนะจ้ากุ้งหวานอร่อยอร่อย มาลงมือทำกันเลยจ้า กุ้งซอสมะขามของเรานะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ล้างทำความสะอาดกุ้งเรียบร้อยกุ้งตัวย่อมๆนะจ๊ะ หัวที่เหลือจากใช้ทำห่อหมกทะเลเราก็เอามาใส่ด้วยกันได้เลยนะจ๊ะ ลงมือทำกันเลยจ้า เตาใส่น้ำมันลงไปนะจ๊ะ พอประมาณ เพื่อที่เราจะเจียวกระเทียมจ้า ใส่กระเทียมจีนลงไปนะจ๊ะ เจียวให้หอมจ้า ทำสูตรนี้ง่ายๆ แต่อร่อยเลิศจ้า เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะจ๊ะ กระเทียมเราเจียวหอมแล้ว ใส่กุ้งลงไปเลย คั่วกุ้งให้สุกไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำกุ้งเขาจะออกมาเองค่ะ คั่วกุ้งสุก เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันจ้า ลืมบอกไปนะคะ ต้องใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ สักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ2ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายสัก1ช้อนโต๊ะ รสดีสัก1ช้อนโต๊ะจ้า คนทุกอย่างให้เข้ากันหน่อยหนึ่ง สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะทุกคนจ้า ขอบอก ซอสฝาเขียวลงไปสัก2ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เมนูลูกชอบมากเลยจ้ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกสัก1ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ปิดฝาหม้อไว้จนกว่าน้ำจะหวดแห้งลงนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันจ้า
วันนี้มาที่ไหนเอ่ย
โอ้ยฉันหก
แทมแทม
สวัสดีจ้า
มาเซอร์ไพรส์เพื่อน มาเซอร์ไพรส์เพื่อนมานี่
ทำกับข้าวให้เพื่อนกินนะเดี๋ยวถือ
ทำอะไรกิน โอ้ยมาถึงบ้านแม่ครัวแล้วค่ะเด้อ
ไปนั่งรอเพื่อนไปเดี๋ยวจัด
กุ้งซอสมะขามเหรอ
กุ้งซอสมะขามอย่างอร่อย
เออมาถึงก็ได้กินของอร่อยอร่อย
ใช่สิเพื่อนมาต้องจัดสักหน่อย
กินบ่เบิร์ดสิฮอเมื่อน้ำนะคะเด้อ
ตามบาย
กินบ่เบิร์ดฮอเมื่อน้ำนะคะเด้อ หัวอินเตอร์นะคะไม่ใช่แม่ครัวหัวป่า
เสร็จเรียบร้อย ต้องไปทำไอ้นี่ก่อนเพื่อนฉันตกแต่งก่อนสิเธออย่าเพิ่งถ่าย
นี่กุ้งซอสมะขามก็มา รสชาติอร่อยอร่อย